สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ยมันร้อนอบอ้าวจริงๆเลยอยู่หน้าบ้านมาหลังบ้านก็วันนี้ไม่มีลมไม่มีโชยเลยอ้าว ขอเสียงเพลงหน่อยจ้า ขอเสียงเพลงเสียงแคนหน่อยอ้าวขอเสียงเพลงเสียงลำ เฝ้าเข้าเฝ้าหมาค่ะพี่น้องค่ะย่าน หมามาเคลียร์เขามาล่ำแล้วออกจากหน้าบ้านกับมาหลังบ้านมาเปิด เพลงเดี๋ยว แผนกออแกไนซ์กำลังใส่เสียงพิณเสียงแคนให้อ่ะ เว้ากันไปจ้าจี้จ่อยน้ำเครือหมักอีเกย อดสาเงยอาแง่นกินข้าตังขิง อดสะกินแกงลิงบัดเทือรุ่นจังแกงสร้างพี่น้องเอ้ยโบราณเพิ่นว่าเนาะอดสะเว้าผู้หายซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีว่าซั่นว่า อ่ะ ดีบ่ดีก็ฟังไปละมาทักมาทายกันค่ะ ออกเลาะ สวน แตงสวนข้าวโพดกับบ่ไหวค่ะแดดฮ้อนจัดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะเอามื้อนี้ก็มา หลังจากตรงนี้ก็เกี่ยวข้าวเฮาเคยเบิ่งอันข้าว สวยๆงามๆมื้อนี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อย ก้อนเฟืองก้อนฟางเพิ่นก็ อัดให้งัวให้ควายเพิ่นอย่างดีอย่างเรียบร้อยเนาะมาเบิ่งชมทุ่ง ต่อไปก็ วิดหน้าฝนไปแล้วก็มีตั้งแต่ หน้าแล้งแล้วบัดที่นี่ คันว่าหนาวก็บ่หนาวนะมื้อร้อนมื้อหนาวจังมื้อนี้ละร้อนอบขนาดพี่น้องนี่ เกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นก็อัด ก้อนฟาง ไว้ถ้าให้งัว เอาไว้กิน นั่นล่ะกินหน้าฝนหน้าที่ว่าหว่านข้าวแล้วปล่อย งัวไม่ได้นั่นแหละ <coughs> ตอนนี้ก็หาหญ้า ตัดหญ้าตามคันแท่นาได้อยู่ดอกเอาพี่น้องเอามาจวดจวดเอาใส่ล่ะ คือนั่นเปิดแต่ละเสียงเพลงเสียงลำ รอฟังอยู่เด้อ รอฟังอยู่นะคะเอาหันหน้ามาดู มาแล้วเสียง มาแล้วแผนกออแกนไนท์ ลำเองนักเลงพอ ลำเองเปิดเองเราผู้ชมผู้ฟังเราก็ต้องรอฟัง เมื่อกี้นี่ร้องเสียง คาดว่าน่าจะเปิดทันคลิปนี้เอาไม่ทันคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรเอาไว้ช่วงบ่ายๆเย็นๆเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันพี่ดุษณีบ่มีอีหยังดอก ความเก่าความเดิม ถามว่าทำไม เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ แต่ว่ากดไลค์กดแชร์จั่งใด คลิปเจ้ามันบ่ปัง คลิปเจ้าบ่มีอิหยังสิมาให้พี่น้องเบิ่ง เท่าที่เข้ามาฟังมานี่ก็เป็นบุญของเจ้าแล้ว ว่าซั่นก็ยอมรับอยู่ดอกค่ะพี่น้อง แม่นบ่ มาแล้ว มาแล้ว เสียงเพลงเสียงลำ ฟังม่วนๆ ค่ะพี่น้อง สักนาที 2 นาทีเนาะ ม่วนๆ อ้าว ไปซะแล้ว แผนกออร์แกไนซ์ ใส่บ่ได้ ใส่บ่ได้ จวดๆ อีกสักหน่อยหนึ่ง ฟังเพลงไปก็ฮึกเหิมไป ก็ขอขอบคุณนะคะ คืนนี้เจอกันที่วัดลอยกระทง เอาคลิปนี้สั้นๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แผนกเสียงเพลงเสียงลำก็หยุดๆ ติดๆ เปิดอยู่หน้าบ้านพุ้นล่ะพี่น้องค่ะ นั่น โอ้ย บ๊ายบายดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ